สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนการทำบ้านจากกล่องรังนมนะคะ สำหรับอุปกรณ์ในการทำบ้านกล่องรังนมมีดังนี้ค่ะ กล่องรังนม กาว เทปกาว คัตเตอร์ กระดาษสี สำหรับขั้นตอนในการทำบ้านกล่องรังนมนะคะ ขั้นตอนแรกให้นำกล่องรังนมมาเรียงกัน 4 กล่องนะคะ จากนั้นให้เรานำเทปกาวมาติดให้อยู่ค่ะ เมื่อติดเสร็จแล้วเราจะได้กล่องรังนมที่มีขนาดยาวแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำตัวบ้านนะคะ ให้นำกล่องรังนมมา2กล่อง จากนั้นให้เราเปิดฝากล่องรังนมออก แล้วเจาะลงไปที่ด้านข้างของกล่องรังนมที่เราติดไว้ ให้เราเสียบกล่องรังนมลงไปด้านข้างทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะคะ เมื่อเราเสียบกล่องลงไปทั้งสองข้างแล้วนะคะ ให้เรานำกาวมาติดให้แน่นค่ะ จากนั้นก็รอให้กาวแห้งค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปในการทำบ้านกล่องรังนมนะคะ จะเป็นการทำหลังคาบ้าน ให้เรานำกล่องรังนม2กล่องมาต่อขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นให้เรานำคัตเตอร์มาตัดส่วนที่เกินออกนะคะ แล้วก็ทากาวให้แห้งค่ะ หลังจากที่กาวแห้งแล้วนะคะ ให้เรานำกระดาษสีที่เราเตรียมไว้มาตกแต่งบ้านกล่องรังนมให้สวยงามค่ะ